ถ้าเราไม่คิดใหญ่เอาไม่อยู่จริงๆค่ะ
ถ้าถามว่าเขาเป็นได้ไหมผมว่าเขาเป็นได้ดีทีเดียว เขามี character ซึ่งยอมรับว่าบางอย่างผมไม่มีนะเพราะเขาได้ DNA แม่มาผสมด้วยเขาทำได้ดีกว่าผมอะเอางี้เถอะ
ผมเห็นผู้นำที่ไร้หัวใจ ขับไล่ประชาชนของตัวเองที่มีศักยภาพ แค่เพียงเพราะคนเหล่านี้ไม่อยู่ภายใต้โอวาท
เหมือนตอนผมเข้ามาสู่การเมืองใหม่ๆเลยเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจมาเป็นคนที่ทำงานมีเป้าหมายชัดเจนแบบนักธุรกิจสไตล์แล้วก็ตรงไปขวานผ่าซากเหมือนตอนที่ผมเข้าพรรคพลังธรรมตอนนั้นแรงอย่างเดียวกันเลยคุณเศรษฐานั้นถนัดเรื่องเศรษฐกิจถนัดเรื่องธุรกิจถนัดเรื่องการหารายได้ต้องเข้าใจเศรษฐกิจเพราะว่ามันเป็นแกนสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้
เลยถามคุณโทนี่เรื่องที่ว่าถึงวันนั้นแล้วคุณอิงสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ไหมคะ
ถามในมุมมองของพ่อใช่ไหมพ่อ
ใช่ค่ะถามในมุมมองของคุณพ่อนะคะย้ำนะคะว่าถามในมุมมอง
เออนะเออ
เอางี้
ของคุณพ่อ ที่คุณอิงมี DNA ของคุณโทนี่โดยตรง
ถ้าถาม ว่าเขาเป็นได้ไหมผมว่าเขาเป็นได้ดีทีเดียว นะครับแต่ผม อย่างว่านะเขาบรรลุนิติภาวะแล้วผมจะไปชี้นำเขาไม่ได้เขาต้องเลือกเองว่าเขาจะไปหรือไม่เป็นหรือไม่เป็น นะครับอันนี้ต้องให้เขาตัดสินใจเองไม่ ผมครอบครองได้นะครับเป็นพ่อแต่ครอบงำเขาไม่ได้
อืม
เพราะเขาโตแล้ว เขาคิดเองได้แล้วเขาก็มีครอบครัว มีลูกเขาต้องคิดเองได้นะครับดังนั้นผมก็แล้วแต่เขาครับผมไม่ ไปชี้นำแต่เพียงแต่ว่า แค่เขาทุ่มเท ทำงานกับพรรคมาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่า พรรคก็เกรทฟูลเขามากนะครับผมเองในฐานะเป็นผู้ ก่อตั้งไทยรักไทยมาก็เกรทฟูลมากที่เขาทุ่มเท แล้วก็ทำงานทำได้ดีทีเดียวนะครับ ทั้งที่ท้องแก่ก็ยังอุตส่าห์ขยันหมั่นเพียรผมคิดว่าเขาเป็นคนซึ่งเขามี character ซึ่งผมยอมรับว่าบางอย่างผมไม่มีนะ เพราะเขาได้ DNA แม่มาผสมด้วยบางอย่างผมไม่มี <laughs> character เขา ผมว่าเขาทำ เขาทำได้ดีกว่าผมอะเอางี้เถอะ
อืม
ครับ
ครับ
แต่จะเป็นหรือไม่เป็นนี่พ่อไม่เกี่ยวนะครับลูกต้องตัดสินใจเองนะครับฮะ
ไม่เกี่ยวครับ
มีอะไรถามเพิ่มไหมครับต่าย
ค่ะคืออนาคตหลังจากวันที่14ไปเนี่ย
ครับ
จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหมคะ
คือเป็นได้ฮะแต่ว่าพรรคเขาต้อง เขามี3คนนะฮะ มี3คนวันคนที่3ก็คง วันที่5ก็คงเปิดตัวแล้วมั้งฮะเห็นว่า วันที่ 4เปิดตัวเอ๊ะวันที่5เนี่ยเปิดตัว
อืม
นะครับ เห็นว่าอย่างนั้นวันที่5เขามีอะไรนะ วันที่4เขา สมัครปาร์ตี้ลิสต์วันที่3 สมัครเขต
อืม
แล้วก็ แคนดิเดตต้องภายในวันที่7ใช่ไหม
คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีไหมคะ
คุณเศรษฐาเนี่ยทุกคนมองเขาว่าเหมือนตอนผมเข้ามาสู่การเมืองใหม่ๆเลย
อืม
เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจมาเป็นคนที่ ทำงานมีเป้าหมายชัดเจนแบบนักธุรกิจสไตล์แล้วก็ตรงไปขวานผ่าซากเหมือนตอนที่ผมเข้าพรรคพลังธรรมตอนนั้นอะ แรงอย่างเดียวกันเลย
อืม
แรงอย่างเดียวกันเลย ตอนหลังมาก็ต้องเบาลงนิดหนึ่ง ตอนแรกๆมาเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณ
โอ้โฮ
เอางี้ว่า ผมเชื่อว่าแคนดิเดตของเพื่อไทยทั้ง3คนเนี่ย ใครก็เป็นได้ ทั้ง3คนเนี่ยใครก็เป็นได้เพราะอะไรไหม น้องอิงเล่าผมฟังว่าเขามีกติกาว่า ใครเป็นอีก2คนต้องช่วย
อืม
อืม
แล้วก็อีก2คนที่ช่วยเนี่ยอีก3คนเนี่ยคนละ character หมดเลย
อืม
คนละความชำนาญคนละแบบหมด
อืม
อย่างน้องอิงเนี่ยเขาจะชำนาญเรื่องของการเมือง grassroots เพราะว่าเขาอยู่กับผมมานานเขาไปเดินไปดูไปพบปะผู้ชนคนมาตั้งแต่เขาเป็นเด็กเพราะฉะนั้นเขาจะมี empathy สูง เขาก็จะถนัดเรื่องนี้ เรื่องและเรื่องของแนวคนรุ่นใหม่ เรื่องเทคโนโลยีเขาถนัด ส่วนคุณเศรษฐานั้นถนัดเรื่องเศรษฐกิจถนัดเรื่องธุรกิจถนัดเรื่องการหารายได้ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ย เขายังไม่บอกว่าเป็นใครก็เขาบอกว่าจะเลือกคนละ character
อืม
อืม
ก็จะไม่ใช่นักธุรกิจเหมือนคุณเศรษฐา
อ่า
เพราะจะเป็นคนละ
อืม
character แล้วเวลาทำงานเนี่ย ถือว่าใครเป็นก็สองคนช่วยกันช่วยคิดช่วยคิดช่วย ให้แนวทาง
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าใครจะเป็น
ค่ะ
แต่อันนี้ จะ ต่างคนต่างจะเสียสละให้กันและกัน
มันจะดูยังไงดูที่อันดับหรือว่าดูที่ผลอะไรคะเนี่ยตัวชี้วัดเนี่ยคือเราก็จะลุ้นไปด้วยไง
ผมเจอ ผมถามน้องอิงน้องอิงบอกว่า ให้พี่นิดเป็นเถอะพี่นิดเขาเก่งอะไรตอนส่วน นิดเขาบอกว่าน้องอิงดีน้องอิงเขาเหมาะมากเลยอย่างนี้คือต่างคนต่างใครก็ได้ เราช่วยกัน
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่รู้สงสัยต้องให้พรรคเพื่อไทยจับฉลากก่อน
อ๋อ
แหม อย่าไปแบบนั้นเลยฮะ
แล้ว นั่นน่ะสิ
<chuckles>
ทีนี้ก็
ไม่หรอก ใน at the end of the day นะ
คือ อ๋อ
มันอยู่ที่ ใครที่จะ ทำประโยชน์ให้บ้านเมือง ในช่วงนี้ได้ดีกว่าคนนั้นก็ทำ
อืม
อืม
งั้นถ้าถามว่าในฐานะรุ่นพี่นายกรัฐมนตรีคิดว่า คนที่จะเป็นนายกคนต่อไปต้องเป็นคนที่เป็นบุคลิกแบบไหน
หนึ่งเนี่ย ต้องเป็นคนรักประชาชน แล้วมองทุกข์ของประชาชนเอาทุกข์ของประชาชน มาเป็นตัวตั้งในการจะแก้ปัญหา อันที่สองเนี่ย ต้องรู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันเทคโนโลยี เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ เราต้องเกี่ยวพันกับทั้งโลกเกี่ยวพันต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด และอันที่สามก็คือ ต้องเข้าใจเศรษฐกิจ เพราะว่ามันเป็นแกนสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้